สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มิกซ์จตุจักรนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่นในห้างมิกซ์จตุจักรกันว่าเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบันนี้นะครับ ไปดูด้านนี้กัน อุ้ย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 ประตูปิดแล้ว โอ้โห เขามีแบบ ของ โอ้เข้ามามีแบบร้านซูชินะครับ โอโตรุ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ ร้านซูชิ อ๋อ food court อยู่ชั้น3เดี๋ยวเราลองเดินดู เฮ้ยมีอันนี้ด้วย ชั้น3โซน A อ๋อเนี่ยของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ เราลองไปเดินดูในนี้ก่อนว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างอุ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วย ร้านสัตว์เลี้ยง โอ้ของขายเยอะมากเลยทุกคน จานชาม เป็นของแบบเลี้ยงสัตว์เนาะ เฮ้ยอยากได้อยู่นะ <laughs> อยากเลี้ยงแบบอยากเลี้ยงหนูน้อย เนี่ย อุปกรณ์ของน้องหมานะครับ หมา มีทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยในเนี้ย โอ้นู่นน่ะเสื้อผ้าของคือทุกอย่างของหมาอยู่ในนี้หมดเลย <laughs> มีเสื้อด้วย150เนี่ย150 บาท150 บาท เต็มเลย เสื้อโอ้ยหมาใหญ่ โอ้ น้องหมา ดูดิ โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ยน้องหมา โอ้ยนู่นโอ้นู่น โอ้ ตัวใหญ่มาก ครับเนี่ยที่สำคัญคือมันมีร้านเสื้อผ้าแบบเยอะมากเลยชั้นล่าง ซื้อเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็ส่งเคอรี่ตรงนี้ได้นอกจากว่ามีเคอรี่แล้วก็มีแฟลชด้วยอุ้ย อันนี้ก็สัตว์เลี้ยง ร้านขายของเนี่ยร้านเสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากเลยทุกคน ถ้าใครบอกว่า อยากมาเดินช้อปปิ้ง เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งเคอรี่ส่งแฟลชตรงนี้ได้เลย ชั้นหนึ่ง100 บาท129 150 บาทราคาแบบไม่แพงเลยนะ อ๋อ คือ อันนี้มาจาก จตุจักรได้ เนี่ยโต๊ะอย่างนี้ก็มี จานชาม สวยมากเลย55 บาท ซื้อไปใส่แกง โอ้อันนี้สวยมาก นี่ร้านของใช้ในครัวเรือน มีหมอนด้วยอ่ะ ถัง25 บาท เนี่ย15 บาท20 บาท ของเยอะมาก ดู ร้านค้าเยอะมาก มีของกินของใช้ ผ้าพันคอ100 บาทโอ้น่าซื้อ ไปฝากแม่เนาะ ต้องซื้อเป็นแบบ มีดิ้นเงินดิ้นทองอะไรของเขาอะ แม่ชอบสีทองทอง100ลองเดินดูตรงนี้ โอ้ ร้านเสื้อผ้า ต่างๆนานา นี่ตรงนี้เป็น outlet ของพูม่าของ Adidas นะครับ มี outlet อยู่ชั้นล่างเซลล์ 50% ด้วย อ๋อ รู้สึกว่าตอนนี้จะมี ของกินขายนี่รองเท้า299มีร้านของกินได้ ขนม โรตี โรตีทอด โอ้ ชิลมาก ของกินเยอะ น้ำนมข้าวโพดโอ้โหข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าว ถุงใหญ่มาก ร้านชากาแฟร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ เสื้อผ้า ร้านของกินเยอะมากเลยทุกคน ชิลจ้ะ อันนี้คือทางที่จะออกไป chatuchak ได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวลองเดินไปด้านนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นพวกแบบ ชุดกีฬาเนี่ย150 บาท100ราคาแบบไม่ได้แพงมากครับ100 120 150อะไรเงี้ยแถวๆเนี้ย รองเท้าแบบเยอะมาก ใส่เป็น นี่ซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไปไอเนี้ย ภูเขา ใส่ไปเดินป่า ที่มันเป็นแบบยางๆรัดๆอะ ใส่เสร็จปุ๊บก็ทิ้งเลย100มันน่าจะขาด โอ้โหเสื้อผ้าแบบเยอะมากเลย อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูเนี่ย แต่แม่จะได้ใช้ปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะไป เราไปทางเหนือเดี๋ยวเราจะไปช็อปจากภาคเหนือให้เดือ โอ้ นี่ชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ อันนี้ก็ประตูทางออกที่จะไปจตุจักรนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเมื่อก่อนนะครับร้านค้าไม่เยอะนะตอนนี้คือร้านค้าเยอะมาก ร้านค้าเยอะขึ้นมากกว่าเดิมพอสมควรเดี๋ยวเราต้องไปดูชั้น3นะเขาบอกว่าฟู้ดคอร์ทอยู่ชั้น3อุ้ยร้าน เวลากินเหรอ ฮะ เนี่ย น่ารักดี เป็นร้านแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักมีอะไรบ้างข้าวกะเพราไก่หมูสับ ก็ข้าวกะเพราไก่หมูสับงงไหมข้าวกะเพราหมูสับแล้วก็ข้าวกะเพราไก่105 บาทข้าวหมูกระเทียม105ข้าวพะแนงหมูห่อไข่135แล้วประมาณนี้นะสปาเกตตี้สปาเกตต้งเกตตี้เวลาร้านเวลากินนะครับ มีร้านขายของ เนี่ยเสื้อผ้า50 บาท100 บาทเนี่ย อันนี้แบบอุปกรณ์ว่ายน้ำ เนี่ยมีกุโรตีชาชักมีก๋วยเตี๋ยวพระนครอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนี่ยเสื้อกีฬา100 เดียว โอ้โหของกิน หลายหลากหลายอยู่ อาม่า เย็นตาโฟหม้อไฟลูกชิ้นปลาเยาวราช ร้านอาม่า ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า มีเซเว่นอยู่ด้านหน้านะครับ เซเว่นอีเลเวล อันนี้อะไร แอนตี้แอน ไปเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนดีกว่าเนี่ยเซเว่นอีเลเวล เซเว่นอีเลเวล โอ้เสื้อผ้าแบบเยอะมาก39 บาท80 บาท โหเนี่ยเต็มเลย แต่เป็นของเสื้อผ้าสุภาพสตรี ชั้น2ไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่าทุกคน ชั้น2นี้น่าจะเป็นไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอุ้ยเสื้อผ้า ไอ flower อะไรเขานั่นน่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3นะครับ เขาบอก food court ไปทางนู้น อ๋อเนี่ย ด้านนี้ก็มีเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่อง นอนเอาเราไปทางไหน เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า เนี่ยวิวอยู่ฝั่งนู้น ที่เขาจะแบบเป็นไหว้พระอะไรเงี้ย นี่ นี่ไงเนี่ยเป็นจุดไหว้พระของ มิกซ์จตุจักรนะครับ แต่ว่า พระก็จะหันออก อ๋อ นี่ จุด ตรงนี้ ให้ดูสาธุ สวยมาก อันนี้เป็นวิว ด้านบน ชั้น3ของมิกซ์จตุจักรนะครับ บรรยากาศดีอยู่นะ ที่แรกเหมือนฝนจะตกตอนนี้ก็คือฟ้าสว่างมาก เนี่ย ให้ดูแต่ละ รูป อันนี้เขาขายนะทุกคนเอ้ยเขาให้ปล่อยให้บูชานะทุกคน หรือเปล่าโอ้อลังมาก สวยมาก นี่สุดท้าย ดูให้ดู โอ้ อลังการมาก ไป อุ้ยรถไฟ เห็นไหม ดูเมฆฝั่งนี้ เริ่มก่อตัวหรือเปล่า มิกซ์จตุจักรนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งด้านนู้นดีกว่าที่เขาบอกว่ามี food court เผื่อว่าจะได้กินอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ บัว ของปลอม เนี่ยเป็นแบบอันนี้จะเป็น พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ จะบอกว่าเป็น <laughs> อันนี้เป็นร้านเจนนิเฟอร์ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ อุ้ย ทำไมมันดูมืดๆอะในเนี้ย อ๋อเราต้องไปโซน ขายอาหารกันนะครับ โอ้ยตรงนี้ ห้องน้ำ ตอกแตกตอกแตกไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ดูอึมครึม ตอนนี้เราอยู่บนชั้น3นะครับ ชั้น3ของ มิกซ์จตุจักรนี่ไง Flower Gallery โอ้ โห มันเป็น แกลเลอรี่อุ้ย โอ้โหเป็นแบบ แกลเลอรี่ต้นไม้ดอกไม้ของปลอม เยอะมากเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกัน โอ้โห ใครอยากได้ดอกไม้หรือว่ามาซื้อดอกไม้ประดับตกแต่งนี้มาที่นี่ได้เลยนะเนี่ย นู่นด้านนู้น อุ้ยน้องหมี ต้องเป็นงานแต่งเนาะ งานแต่งส่วนมากเขาก็เอา น่าจะเป็นดอกไม้สดปะ เขาไม่น่าจะใช้ดอกไม้ ที่เป็นของปลอม อ๋อ ไหนอะ <laughs> นี่ Flower Gallery โอ้นกสวยมาก ร้านเซรามิก นู้นอยู่สุดมุมนู้น มี ร้านอาหารร้านข้าว ด้านนู้นก็มีแบบ <laughs> นี่มานั่งเล่นอันนี้กันไหม <laughs> ไม่มีเด็กเล่นก็คนโตเนี่ยนั่งเล่นกัน โอ้ ก็คือมิกอะมันจะเป็นห้างที่แบบยาวเข้าไปนะครับคือด้านกว้างอะหน้ามันหน้าไม่กว้างนะแต่ว่ามันจะเป็นทางยาวทางลึกมากกว่า โอ้นี่เป็นโซนเครื่องเล่น มีโซนเครื่องเล่นอะไรต่างๆ โอ้นี่ไง เขาใช้เงินสดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อร้านค้าก็มี อาหาร มีส้มตำร้านน้ำ ข้าวไข่ อ๋อน่าจะ ข้าวไข่เจียว ขนมหวาน นะ อันนี้เป็นอะไรอ๋อกะเพรา ร้านกะเพรา อาหารอิสลาม อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยว อูนี่แกงคั่วไก่ น่ากินอยู่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โอ้ข้าวผัด แล้วอาหารเยอะอยู่นะข้าวมันไก่ ข้าว อ๋ออันนี้หอยทอด โอ้สงสัยจะได้กินหอยทอดหรือเปล่าทุกคน นี่ไง ข้าวไข่เจียว อ๋อเนี่ยบรรยากาศ ด้านหลังก็มี ที่นั่งชิวๆอยู่เนี่ย ตรงนู้นเป็นเจเจมอล เอ้ยเนี่ยเจเจมอลอยู่ด้านหลัง อ๋อ ก็ชิลอยู่นะ ตอนที่เขาเปิดแรกๆอ่ะ อุ้ยตรงนี้คนเยอะมากแบบบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้คือ <laughs> ก็ต้องเข้าใจอะเนาะเศรษฐกิจมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปซื้อการ์ดก่อน ไปซื้อของกินกัน หาที่นั่งตรงไหนดีนะ ที่นั่งแบบชิลๆ ไปนั่งด้านนู้นดีกว่า นั่งดูวิว ไป อุ้ยสวยดี ทุกคนเรามานั่งตรงนี้นะ ดู อันนี้คือจะเป็น มุมตลาดจตุจักรนะครับ ก็จะมีร้านขายของร้านต้นไม้เปิดวันนี้เป็นวันพุธนะครับที่เรามา ก็จะเป็นตลาดต้นไม้พอดีแต่ว่าเราจะไม่ได้พาไปดูตลาดต้นไม้นะเพราะว่าดูบ่อยมากเลยตลาดต้นไม้จตุจักรเนี่ย มุมนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปทางฝั่งด้านนู้นแล้วก็เดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปMRT นะครับ แป๊บหนึ่งก็คือเดี๋ยวไปซื้อตั๋วแล้วก็ ไปซื้อ บัตรแล้วก็ไปหาซื้อข้าวกินกันแถวนี้ นะก่อนที่เราจะกินข้าวเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำก่อน <laughs> ก็คือก่อนกินข้าวก็ซื้อน้ำกันก่อนนะทุกคนโอ้เนี่ยของกินเยอะแยะเลย กินอะไรดีนะอ๋อเนี่ยเขามี อ๋อเยอะแยะเลย กินอะไรอ่ะ อ๋อถ้าเป็นน้ำฝั่งนี้เขาใช้เป็นเงินสดนะ เดี๋ยวสั่งน้ำก่อน นี่ร้านกาแฟโบราณกาแฟสดนะครับเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบเย็นเป็นแบบร้อนเยอะแยะเลย แล้วก็มีเป็นแบบปั่นด้วยนะ เราสั่งเป็น กาแฟสดเย็นไปนะเพราะว่า ชาเขียวกินไปแล้ว <laughs> ชาเขียวกินไปแล้วแก้วหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็มากินกาแฟกันต่อ นี่เลยนะฮะ ร้านถ้าร้านด้านในอ่ะเขาก็จะใช้เป็นการ์ดแบบนี้นะครับมีการ์ดเป็นที่เป็นของมิกจตุจักร มิกจตุจักร food court นะครับซื้อ เป็นการ์ดแบบนี้แล้วก็ไปใช้กับ ร้านของมิกแต่ว่าถ้าร้านที่เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้เขาจะใช้เป็นเงินสดนะทุกคน ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเรารอน้ำแล้วก็ ตัดสินใจก่อนว่าจะกินอะไร <laughs> ยังคิดไม่ออกไอติมผัดก็น่ากินนะเนี่ย เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะค่อยไปทางอื่นต่อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบที่นั่งครับที่นั่งเยอะมากคือไม่ต้องกังวลใจนะว่าจะไม่มีที่นั่งโอ้ยรถไฟฟ้าไปแล้วนั่น BTS อันนั้นคือไปทางสะพานควายสนามเป้าอนุสาวรีย์ชัยเข้าในเมืองนะครับ ถ้าไปทางซ้ายมือด้านนี้ก็จะไป ห้าแยกลาดพร้าวไปทางรัชโยธินไปทางคูคตนะครับ ที่นั่งเยอะมากเลย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ถ้าใครที่มา จตุจักรแล้วก็ แบบร้อนอากาศร้อนอยาก กินข้าวอยากดื่มเครื่องดื่มอะไรต่างๆก็มาที่มิกจตุจักรได้นะครับอยู่ชั้น3นะ นี่ทุกคนได้มาแล้ว1แก้วนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำของเราไปวางก่อน <laughs> คือยังไม่ได้ซื้อข้าวนะซื้อน้ำก่อนนี่หนึ่ง คนเยอะมากเลยดู เดี๋ยวเรา ต่อ ไปต่อ ไปซื้อข้าวกันดีกว่า อันนี้เดี๋ยวจะซื้อข้าวแบบ พาทุกคนกินข้าวอย่างจริงจังแล้วนะ ไปเดินซื้อแล้ว อยากกินเนื้อ อันนี้ก็อยากกิน ผัดไทยกุ้งสดโอ้ยกินนี้ดีกว่าผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสด89ต้มยำ89ข้าวผัดรถไฟหมูข้าวผัดรถไฟหมูคืออะไรอะ <laughs> ข้าวกะเพรา อ๋อเนี่ยกินอันนี้ดีกว่าผัดไทยกุ้งสด ชดครับ โอ้ผัดไทยกุ้งสดนะครับ อ๋อเนี่ยเยอะมากข้าวไข่เจียวไก่ผัดเม็ดมะม่วง7989อะไรประมาณนี้ทุกอย่างเลยทุกคน นู่นยาวไปถึงนู้นเลย ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นผัดไทย ผัดไทย เขาจะผัดไทยแบบเป็นคั่วๆไม่ไหม้นิดๆเนาะ แล้วก็ มีเป็น กาแฟสดพี่เขาบอกว่าเป็นกาแฟแบบที่เขาคัดมาเลยเพราะว่าเขาทำเป็นเหมือนแบบอะไรอาหารและเครื่องดื่มอะไรเขาสักอย่างหนึ่ง <laughs> ยืนคุยกับเขาอยู่แป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาก็คัดมาแบบอย่างดีแล้วก็ขายราคาไม่แพงนะอันนี้จะอยู่ที่35 บาทเท่านั้นนะครับนี่นั่งกินกับดูบรรยากาศที่จตุจักรนะครับมีบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับ